อ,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 อ้าวอาวอ้าวอ้าวอ้าวสบายดีสวัสดีเด้อ <c oughs> พ่อแม่พี่น้องมากินขาน้าวนำกันแกงหน่อไม้ก้อยซีนมาเด้ออันนั้นภาษาไทยก้อยเนื้อก้อยเนื้ออาราปิโนเอาอย่างนี้เจลผมพูดเด้อเจวลคอยนะเจลนี่วะกินส้มบะกินส้มนำวะกินน้ำพร้อมขวายทานน้ำพรอมกินเจวน้ำพรอม ใช่ทีถามว่ากินข้าวก็าวมากินกส้มลำบัวแล้วพี่น้นนองเนน,น,นนน,น,เน,นอนุ้มตับไกอ่อไก่ไก่นี้อเนอเนื้มาน่มาหนมาหนึ่งมาน่มานึมาหมาหนึ่งมา่งมหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งมนึ่งมน่งมาหนึ่มาห่มาหนึ่งาหนึมาหนมาหนึ่มน่มานึ่งมานึ่งาหนึ่าน่มานเ่าน่งหน่งกน่มาหนึ่งมนื่งมหุึตักไกน่เกาหนึมาหนึ่าบนมาหน้่งาน่านน่ มีคนว่าน้องพี่น้องอ,อ่ะขอโทษหลายๆมาพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บๆนี่มักม่วงคือจะกินสมน้ำเน,นี่ยนี่แหละพ่อแม่พี่น้องมันมันเป็นสมัครนีช่องซ้ำอย่างกินช่องซาำอย่างก็ว่ากันกินมะม่วงก่อนพี่น้องขคือจะจะไปได้กระเส่ะมันคือมะเกี้ย มาเกลี่ยี่น้องช่อมาเกลี่ยม,ม,ามาเด้อกินข้าวนำกันเด้อกินชม,มอกมอ่วงเจ้ากระเดกเ้ <c oughs> <c oughs> ืยอ nhỉ? Cái phẩu cái phẩu ừ. ừ. không? Ừ. Cái Cái phẩu là để Cái khẩu là cầm Cái phẩu là cầm Cái phẩu là cầm นี่บริกินข้าวบนเทียงน้อยเดียวบริกรจำแนกเนานะเนี่ยเมื่อคืนมันบ่อยาก,เ,กเข้าเมียบุญยากเข้าซื้อให้มเมื่อคืนมาก,กับน้ำเป็ดส,ส,สี่ปองแข่งละไม้ซื้ยสิขอแข่ง กับข้าวใช่กับแกงหม่อยให้วกได้ะกินข้าวกันกินข้าว ชบกินยาบหมือได้บน่บกินถ้ามยามกินหนักได้หลายเพื่อนานเป็ยากทุงอ้บอกเขาบอพอนงเยเผ็ดเกินข้าวนักันเด้อพี่น้องเด้อ กินชาลาผัดกินนี่จะแนวกินเขาแรงก็ช <c oughs> ิ้นของผมพีงว่ะ้มงีนงวะเ <c oughs> พอได้กินน้ำจาเวเยค้งได้ใช้ายเป็นไรบอกมสง,งิม,มไม่ใช่น้อยหรอ นไแฉกเลยคมก็วตับมันจเออมดีไหมไปจักมันมิงบอกผิงใหญ่ลืมซื่อฟักมาพี่น้อง

<c oughs> ที่โปรยไอในบ่อเนี่มันมีแต่เนวกินอย่างมุมไดแกไดย่ำตลอดอยู่ในเฮือนคับเสียบนี่ซื้อมาเมียน <c oughs> เสียบบวกเขากีบบก่มันโจอยติดเทื่อนอกไม่เป็นอกอมจปอยันอยากค่ยอยู่ดีไม่แห้งไปนอกนอ <c oughs> <c oughs> ยังนังอยู่เครื่องงามเหมืนแบบครน่อนองๆน้อยนักดีจ่อยจ่อยะอกที่จ่อยเ่นเขาอดี่ยดอย่างเขาไปโดกกระเพาะมีลายคนนะมันพวกจะจ่อย Mọi ở bên có thích ăn bánh mì không có thích ăn có ăn ăn Một người không đặt แข็แล้กิน่งคืไดแอดนะจะจอย,จ,อย,อยจ่อยยุจะวัดกินไว้ที่จะปึ่งกินอีกผมเคยดเจ้่คนใแม่ี่นองเฮ้ยจ่อยส่วขาวืลอวกินของกินมันกนระตุ้ยขึ้นมาอีกก็านังเขายานน่ะนังมัน่าน คืออยู่บ้านเขาออแม่นแท้พอคองกินบุเพียงพ่อมันจ่อยไร<อ>กินข้าวอิมนแล้วบุมมียังกินเพิ่มเตมิมอีกกินข้าวอิ่มจะไปกินท่านกินนี่ใส่กับขอ้เจ้าอันนี้ก็บ่อยากแล้วเนาะอยู่บ้านเขาคน trọi nó bí, con dù mương nóc à, này háu trọi nhạt đấy, trọi cái trứng trọi, cái trứng trọi cho khao, เป็นเวลาสอนเอ็ก e ซ์ใจอยู m M ่ไม่ชอบเลยอยู่หันไม่มีเวลาไปเลยสุดขั้วเลยบอกดันาะคนหนุ่นอมันกินอยู่เช้าเห็นลายคนอยู่เขากินยาแร่เลยจอยมันได้บอกพึ้งกินิกทีแม็กมี่ใครเรือนเขาเนี่ย

ถว้วยใช้พาเล็กโอ้เธอเป็ตาเล็กงูบอกกันเลยเะ็นไงเป็นตัวตาม่เท่าในบริหหูป็นตาอ <c oughs> ันนี้คือ แค่อ่านนึ่งอใช่เาส่อ่านหนึงสี่เปนเ่องบาวน้ำหลานเอากระป๋องก็ใช่เดวละบุเ็ช่วยเอาไม่เน่าอัดเดินดเลยกระป๋องก็มีนะฮะนะนี่เห็นมนี่นกระป๋องกรมีบ่จะอัดี๋ยวจะมีเนวอัดโอเคปิดคิปก่อน อันอยู่ดีมีแห้งพี่น้องก,กินข้าวกันแล้วแล้วมาเด้อมากินน้ำกันแซ่บแซบอย่าลืมกไดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อบอกเพืพอนผัดกันนแนวนัก็นปิ๊นมาบอกหน่อยได้พี่นอ้องเพราะจะได้เปลี่ยนแปลงจะดื่มนะกไดไลค์กดแชร์ให้กันนั่เลยอย่าลืมนะอ, <c oughs> <c oughs> อย่าลืมเนะพี <c oughs> <c oughs> ่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อเพราะอัน กดกระดิ่งเพราะ้ดบ่ได้พลาดคลิปต่อไปพี่น้องจักกี้เป็นยังดะเป็นยังกินบรรยากาศบรยากกันจีดะโอเคซ้อมตูนกันเลยบาย